ให้ฟังตอนมันเกิดเหตุไงขึ้นนะครับแมวไปติดได้
มาเนี่ยเห็นมันอยู่อย่างนี้ไงเข้าใจไหมคะแบนๆอย่างนี้
ป้ามาเห็นอยู่อย่างนี้แล้วมันร้องอยู่เหรอครับ
ใช่ใช่แล้วร้อง
ครับ
ก็เลยก็นึกว่าเออเดี๋ยวเขาคงออกได้
ครับ
ก็เสร็จแล้วก็เข้าไปอาบน้ำอาบท่าอะไรกลับมาดูอีกทีเอามาดูซิว่าเขาจะออกไปหรือยัง
ครับ
ที่ไหนได้ ตอนนี้ไปยาวใหญ่เลยออกไม่ได้อีกเลย
แมวลูกแมวสองตัวติดอยู่
ใช่ค่ะเนี่ย
ติดอยู่ตรงเหมือนเมื่อกี้นะฮะ
เมื่อกี้เนี้ยค่ะ
ครับ
ก็ตัวเองก็เลยปีนขึ้นไปช่วยช่วย
แล้ว เอาออกได้ไหมฮะ
ไม่ได้
แล้วเป็นแมวใครบ้าง
แมวจร
แมวจรมาติดอยู่ในบ้านป้านะครับ
ใช่ใช่ใช่ แมวจรดันเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไง
ครับ
ก็เลยเออโทรหา
แล้วป้ามีอะไรจะฝากถึงเจ้าที่กู้ภัยที่มาช่วยเหลือบ้างฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ที่ช่วยเหลือขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs> ครับผม ครับขอบคุณครับป้าครับ
ความช่วยเหลือ
ตัดเหล็ก
ตัดเหล็กยากพี่
ตัดกระเบื้อง
น้องแมว
ขึ้นไงพี่
น้องแมวอะค่ะ
อืม
ไม่รู้มันไปออนยังไงแล้วมันเข้าไปมันออกไม่ได้
ได้ไหมพี่เอกเฮ้ยเปลี่ยนระวังหัวนะ
หัวติดคาอยู่
หัวติดอยู่อะ
กี่ตัวพี่
สอง
ติดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวระวังลูดออกมาได้ไหมลูดออกมาช่องเนี้ย มันต้องมีรูเข้าไปนะ
เขาเข้ามาช่องรูเนี้ยแล้วก็ไถไถไปเรื่อยๆอย่างนี้มันจะออกออกไม่ได้ ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้แล้วติดหัว เนี่ยเขาเข้ามาช่องเนี้ย
มันน่าจะเข้าเข้าจากช่อง
นี่นี่เขามาจากช่องเนี้ยแล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
จะพาไถกลับหรือต้องขึ้นหลังคาแล้ว
มันลงรูไหนอะครับ
เนี่ยค่ะคงจะเข้ามาช่องนี้แล้วมั้งเข้ามาถึงเห็นเขานอนอยู่ตรงนี้แล้วมาดูอีกทีเขาไปถึงนู่นแล้วแล้วก็ร้อง
พี่เอกเอาไง
ร้องแล้วนี่อุ้ยเดี๋ยวมัน
มันยังไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวมันติดหัว
<coughs>
อุ้ยเมื่อกี้ก็เอาน้ำมันใส่เพื่อจะได้เออ ถ้าดันไอ้นั่นหลังคาขึ้นไปแล้วมันจับมือได้ไหมไม่รู้ จับหัว แต่ต้องมีคนช่วย อุ้ย โอ้ยโอ้ยลูก ก็บอกแล้วว่าอยู่ตรงนั้นก่อนถึงแยกเจไม่ใช่ไม่บอกบอกสามรอบแล้วเอ้ย
ผม
มาอยู่นั่น
ใช่
ใช่ไหม
ติดอยู่หน่อยเงี้ยติดข้างในเงี้ย
คือข้างข้างในเนี่ยมันเป็นไอ้นี่อยู่ไงอุ้ยมันยังหายใจเปล่าเนี่ย
พี่เอกพี่เอก พี่เอกลากมานี่พี่ช่องนี้มันจะใหญ่หน่อยช่องนี้
ฮะ ตรงไหน
ช่องนั้นเนี่ยเนี่ยตรงมุมเนี้ยมุมเนี้ยใหญ่หน่อย อ่าลากมาเลยพี่ลากมา
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆนะพี่
อุ้ยติดคอแล้ว ได้เปล่า ได้ไหมลูก ตัวเตียช่วยด้วย
ยังอยู่ยังไหวอยู่ไหม
สงสารมันอะมันหายใจอยู่ไหม ระวังตรงนั้น มันหมดแรงแล้วอะ เมื่อกี้มันห้อยอยู่อะ
เมียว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 
ช่วยเขาอยู่ตั้งนานแล้ว
ไหน
เฮ้ย
เงียบจังวะ
เฮ้ยเมียวเมียว
พี่ทุบหลังคาได้ไหม
ทุบเยอะมะ เอาได้ทุบไปเถอะ ฮะ
ดูนะ
ทุบเลยค่ะ เอาอะไรทุบอ่ะ
เนี่ยคอไม่มันต้องทุบจากข้างบนหรือข้างล่างอะมันทุบยาก
เดี๋ยวทุบตรงนี้เลยพี่
หลังคามันหนาไง
ได้ครับ
อืม ป๊อกแล้ว พี่เอกขึ้นบันไดไปหน่อยไหมจะได้สูงกว่านี้ จะได้ง่าย อ๋อยังไหวอยู่ลูก นิดนึงนะนะร้องอยู่นะ
ไหวไหม น้องอยู่ไหม
ร้องอยู่แล้ว
ออกได้ไหมคะ
อืมเนี่ย
พี่ให้เป็นแนวนอนได้ไหมแนวเออแนวนอนนะพี่แนวหงายตัวพี่อย่าให้ตะแคงแนวแนว ได้ไหม อดทนไว้นะครับ
ขึ้นมาแล้วเอาหัวขึ้นมา
มันติดหัวตรงนี้น่ะ ติดหัวไง
โอเค
เออมาลูก
อ่ะพี่ครับ
โอ้ย
อีกตัวนึงตัวนู้นมาลูกมาโอ
ยังไหวไหมดูดิ้
ยน้าป่าช่วยแล้วลูกเอาน้ำ
ไหวไหม
โอ้ย
มาเร็ว ไหวไหวลูก
เยี่ยไม่
ตะแคงตัวอ่ะ
นี่ขู่อันนี้ขู่อันนี้ขู่
นิดนึงลูกนิดนึงนะนิดนึงนะโอเค โอเคลูกออกละโอเคตรง
อุ้ย เฮ้ย อ่า
ไปยัดมันอย่างนั้นดิปล่อยมันก่อน
มาช่วยลูกมาช่วยนะมาช่วยนะมันตกใจลูก เดี๋ยวมันตกใจช็อกนะเนี่ยแมวอะพี่
โอ้ยช็อกนี่ดราม่าอีกโดนด่าอีก
นิดนึงลูกนิดนึงนะโอเคออกแล้วลูกออกแล้วครับ
แมวมันกลัวนะ
ออกแล้วนะ
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันนิ่งก่อนปล่อยมันนอนก่อน
เป็นยังไงเนี่ย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วลูกออกแล้วออกแล้วออกแล้วนะออกแล้วครับออกแล้ว ออกแล้วลูกออกแล้วแล้วครับ เดี๋ยวช็อกพี่ กลัวมันช็อก มาช่วยครับมาช่วยครับ ติดแล้วขา โอเคลูก
โอเคครับ
โอเคหลุดแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อ่ะพี่เอกลงมาพี่
โอ้ย
พี่เอก
ครับโอ้ยโอ้ย
ไหวป่ะ
ไหว ขาสั่น
ดูหน่อยพี่ ตัวเมียตัวผู้อ่ะ
เดี๋ยวมันเป็นดูสว่างสว่างนะ
ไปดูดิ มา โอเค อันนี้เป็นแมวอะไรครับพี่
แมวแมวจร
เนี่ยเนี่ยมัน
เป็นแมวจรเกิดอะไรขึ้นกับแมวสองตัวนี้ฮะ
เนี่ยมันเข้าช่องเนี้ย
น่าจะมาขึ้นบนหลังคาติดติดซอกเหล็ก
เนี่ยแม่มันไปบนนั้นแล้ว
ครับ ก็สามารถช่วยเหลือลงมาได้เรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยลูกลงไปแล้ว
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียพี่
นี่ไงนี่ไงน่ะเห็นไหม
ดูไงวะเนี่ย
แล้วมันก็เอาลูกไป
แล้วมันก็มุด
อ่า
ตัวเมียมั้ง ดูไม่เป็น
อ่ะพี่พี่ อ่าขออีกทีนึงพี่ช่วยโอเค
ใช่
รอดแล้วนะลูกนะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยนะครับ
หายนะ
ไหนไหม
กินน้ำลูกอ่ะ
อ่ะป้าป้าอยู่ด้วยกันอ่ะอยู่ด้วยกันนี่นะได้ถ่ายรูปนะ
อ่ะสีเหมือนแม่เลยอ่ะ
โอเค
อุ้ยอย่าขึ้นไปอีกนะไม่ไหวแล้วนะ
รอดแล้วนะลูกนะ
อ่ะ ฉันไม่
รอดแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะเอาไปเลี้ยงปะ เอาไปเถอะช่วยมันหน่อย
ตัวผู้ตัวเมียบ้างทั้งคู่
กินน้ำก่อนลูกอ่ะ ตัวมันจะดูออกไหม
ตัวตัวผู้ตัวเมียครับ
ไม่รู้ดูออกไหม
อ่าป้าดูให้หน่อย
ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
โอเคตัวผู้ตัวเมียเอ๋ย
ดูยังไงอะเนี่ยเมียมั้ง
ตัวเมียนะอีกตัวละป้า
ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย เฮ้ย อุ้ยผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ตัวดำตัวผู้
ตัวผู้ เหรอคะแล้วเนี่ย
ครับตัวเมีย ตัวเมียโอเค ป้าตกลงป้าจะให้ถ้าเกิดว่ามีคนใจบุญเขามาเอาไปเลี้ยง
เอาไปเอาไปเลยแต่ว่าจับไม่ได้ไงเพราะว่าเขาเป็นจรอยู่แถวนี้
แต่ป้าจะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหาใส่กรงไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมไปลงไว้ในกลุ่มไลน์กู้ภัยแล้วก็
แต่กรงไม่มี
เหรอครับ
เออหนูเอาไปไว้บ้านเลยสิ ก็แต่เขามาเอาก็ไปเอาที่บ้านไงง่ายดี
ไม่ไหวอะป่ะ ที่บ้านเต็มเลยครับเนี่ย
เอาไปอีกเถอะ เอากินน้ำลูก โอ้ชีวิตเธอ
ไม่สนนะลูกนะ หากล่องมาใส่ลูก